ย้อนรอยฮุนเซน เผยกลางที่ประชุม UNESCO เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ประเทศร่ำรวย ขโมยวัฒนธรรมเขมรไป โจมตีไทย เป็นแหล่งค้าวัตถุโบราณเขมร สะท้อนทัศนคติ มองไทยเป็นผู้ขโมยวัฒนธรรมของเขมรมานานแล้ว หลังจากที่มีการนำเสนอประเด็นปัญหาการพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาในเรื่องการเคลมวัฒนธรรมไปหลายต่อหลายครั้ง และมีการพูดถึงการสนับสนุนของรัฐบาลเขมรที่มีมาอย่างยาวนาน แต่หลายคนยังมีความสงสัยว่า รัฐบาลในฐานะที่เป็นองค์กรหลักของประเทศ จะสนับสนุนให้ประชาชนของตัวเอง ลอกเลียนแบบศิลปะวัฒนธรรมของประเทศอื่น จริงๆหรือ โดยเฉพาะไทยที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของกัมพูชามาตั้งแต่อดีตกาล วันนี้เราจึงถือโอกาสนำเสนอหลักฐานบางส่วนที่ช่วยยืนยันอีกครั้งว่า แนวคิดการกล่าวหาไทยว่าเป็นผู้ขโมยวัฒนธรรมเขมร เกิดขึ้นมานานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นอย่างน้อย และเกิดขึ้นจากผู้นำที่ชื่อฮุนเซน แม้ว่าในปัจจุบันจะมีความชัดเจนแล้วว่าการปลูกฝังความเชื่อผิดๆที่ว่าไทยเป็นผู้ขโมยวัฒนธรรมไปจากเขมร เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบมานาน และได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกัมพูชา ทั้งโดยเปิดเผยและไม่เปิดเผย ที่ชัดเจนที่สุดก็คือกรณีของการเปลี่ยนชื่อกีฬามวยไทยไปเป็นกุนขแมร์ เพราะมีการลอกเลียนกฎกติกาทุกอย่างของกีฬามวยไทยไปใช้ในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ผ่านมา และเป็นการดำเนินการโดยตัวแทนของรัฐบาลเขมร อย่างนายวัดจำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการจัดงานซีเกม จนเป็นเรื่องอื้อฉาวไปทั้งอาเซียน ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบในหลายๆด้านตามมา โดยเฉพาะในวงการมวยไทย ที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นการปลุกกระแสให้คนไทย ตื่นรู้ถึงความคิดของรัฐบาลและประชาชนเขมรว่า จริงๆแล้วพวกเขามองคนไทยอย่างไร ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา แนวคิดและพฤติกรรมนี้ได้ถูกสะท้อนออกมาจากการจัดอันดับหลักนิติธรรมของประเทศต่างๆทั่วโลกล่าสุด ที่กัมพูชาถูกจัดให้อยู่ในอันดับรองสุดท้ายเป็นปีที่เจ็ดติดต่อกัน อยู่เหนือเพียงเวเนซุเอลาเท่านั้น เป็นการสะท้อนว่าการบังคับใช้กฎหมายของประเทศล้มเหลวมานาน เรียกว่าย่ำแย่กว่าเมียนมาที่มีสงครามกลางเมืองฆ่าฟันคนในประเทศด้วยกันเองด้วยซ้ำ การมีกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรและใช้ขับเคลื่อนประเทศยังถูกละเลยมากขนาดนี้ การกระทำผิดที่ไม่สามารถเอาผิดได้ในทางกฎหมายที่ต้องใช้ศีลธรรม จริยธรรม และสามัญสำนึกความเป็นมนุษย์ในการจัดการ ยิ่งได้รับการเพิกเฉยมากขึ้นไปอีก เพราะไม่มีบทลงโทษใดๆ ยิ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่นายฮุนเซนขึ้นสู่อำนาจ หลักนิติธรรมของประเทศก็ยิ่งตกต่ำกว่านี้อย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าตัวบ่งชี้หลายอย่างในปัจจุบันและเหตุการณ์ต่างๆในอดีตทำให้เราเชื่อว่าความคิดที่ปลูกฝังชาวเขมรที่ว่าคนไทยเป็นผู้ขโมยวัฒนธรรมของชาวเขมรไป มีนายฮุนเซนเป็นหนึ่งในคนที่เป็นเจ้าของความคิด หรืออย่างน้อยก็สนับสนุนแนวคิดนี้มาโดยตลอด แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่ระบุชัดเจนว่าอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาคนนี้อยู่เบื้องหลังการสร้างแนวคิดชาตินิยมแบบผิดๆให้กับประชาชนของตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันหนึ่ง สำนักข่าว Cambodia Daily ได้เผยแพร่ข่าวหนึ่งที่น่าสนใจ โดยพาดหัวข่าวว่า ฮุนเซนเผย ประเทศร่ำรวย ขโมยวัฒนธรรม โดยในขณะนั้น นายฮุนเซนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามาได้ สิบหก ปีแล้ว ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะจากต่างประเทศจำนวนหนึ่ง ว่าถ้าประเทศที่ร่ำรวย หยุดซื้อศิลปะที่โจรกรรมไป ประเทศยากจนต่างๆ จะสามารถรักษามรดกทางวัฒนธรรมของตัวเองเอาไว้ได้ ซึ่งคำกล่าวนี้ก็อาจจะเป็นการพูดเหมารวมทั่วไป เพราะประเทศตะวันตก มักฉวยโอกาสโจรกรรมโบราณวัตถุ จากประเทศที่ตัวเองได้เข้าไปปกครอง มาเป็นทรัพย์สินของประเทศตัวเองอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว โดยนายฮุนเซนกล่าวต่อว่า มันเป็นอำนาจเงินของผู้คนรวยที่ได้สร้างเครือข่ายผู้ลักลอบ หรือโจรที่ขโมยโบราณวัตถุไปจากประเทศยากจน ถ้าต้องการกำจัดพวกโจรกระจอกเหล่านี้ ก็ต้องจัดการกับพวกหัวหน้าโจรเสียก่อน ประเทศร่ำรวย มีทรัพยากร และกฎหมายที่จัดการกับเรื่องของการค้าศิลปะวัตถุที่ถูกขโมยได้ แต่ประเทศยากจนอย่างกัมพูชา ไม่มีกฎหมายที่เข้มแข็ง และมีทุนทรัพย์จำกัดในการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งในขณะนั้น กัมพูชามีอัตราการรู้หนังสือเพียงหนึ่งในสามเท่านั้น โดยนายฮุนเซนกล่าวเสริมอีกว่า การปกป้องมรดกทางวัฒนธรรม คือสิ่งที่ท้าทายสำหรับกัมพูชาในศตวรรษใหม่ เนื้อหาข้างต้นเป็นส่วนหนึ่งในการกล่าวปราศรัยต่อหน้าตัวแทนกว่า หกสิบ คน ในระหว่างการประชุมขององค์กรทางด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมขององค์การสหประชาชาติ ณ โรงแรมโฮเทลเลอรอยัล ในกรุงพนมเปญ ซึ่งแม้ว่านายฮุนเซนจะมีการเตรียมร่างคำปราศรัยมาก่อนแล้ว แต่เขาได้ลืมพูดไปอยู่เรื่องหนึ่ง โดยลืมอ่านข้อความประณามประเทศที่พัฒนาแล้ว ว่าเป็นพวกที่ไม่จริงใจ แต่กลับมาสั่งสอนกัมพูชา ให้มีธรรมาภิบาลในการปกครองประเทศ และปล่อยให้คนของตัวเองทำการโจรกรรมศิลปะวัตถุกันอย่างครึกโครม เช่นเดียวกับพวกค้ายาเสพติด พวกลักลอบค้าอาวุธ นักสะสมศิลปะชาวตะวันตกที่ไม่มีศีลธรรม จ่ายเงินเป็นล้านๆเพื่อให้พ้นโทษ ในขณะที่รัฐบาลประเทศตะวันตกพวกนี้มาวิจารณ์ประเทศยากจนว่าคอร์รัปชัน ซึ่งนายฮุนเซนหวังว่าจะนำเรื่องนี้มาพูดในองค์การสหประชาชาติในปีหน้า แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลอะไรก็ตาม เขายังบอกอีกว่านายกรัฐมนตรีของประเทศยากจนอย่างกัมพูชา กล้าที่จะพูดความจริง แต่สังคมโลกกลับไม่สนใจในสิ่งที่เขาพูด มาถึงเรื่องสำคัญในตอนท้ายของเนื้อหาข่าว นายฮุนเซนได้พูดโจมตีประเทศไทย โดยสื่อเขมรใช้คำว่า Attack Thailand ว่ามีบทบาทในการค้าสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งในขณะนั้น นายทักษิณชินวัตร เพิ่งเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น โดยนายฮุนเซนกล่าวว่า ศิลปะวัตถุของเขมรที่ถูกขโมยไป ไม่มีการซื้อขายในลาวและเวียดนาม แต่เกิดขึ้นในแกลเลอรี่ที่กรุงเทพ เป็นการสื่อในทางอ้อมว่าประเทศที่ร่ำรวยกว่าที่ขโมยวัฒนธรรมเขมรไป ก็มีไทยเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ยูเนสโกได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่อจัดการข้อพิพาทระหว่างประเทศ เกี่ยวกับงานศิลปะที่ถูกขโมยไป ซึ่งคณะกรรมการจะมีการประชุมทุกสองปี และครั้งนี้เกิดขึ้นในกัมพูชา และเป็นครั้งแรกในเอเชีย อีเทียนคลีมอง ตัวแทนของยูเนสโกในกัมพูชา กล่าวว่า กัมพูชามีที่ตั้งที่เหมาะสำหรับการประชุม และเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ ทั้งในระดับเอเชียและระดับโลก แต่ก็เป็นประเทศที่ถูกมองว่าค่อนข้างละโมบ ซึ่งมีผู้ล่าสมบัติทางวัฒนธรรม ที่ฉวยโอกาสตอนที่ประเทศกำลังวุ่นวายอยู่ ในการปล้นมรดกทางวัฒนธรรมของตัวเอง เหมือนพยายามจะสื่อว่าปัญหาก็เกิดขึ้นจากคนภายในประเทศด้วยเช่นกัน จากการระบุในหัวข้อข่าวที่ว่าฮุนเซนเผยประเทศร่ำรวยขโมยวัฒนธรรม ซึ่งก็หมายถึงวัฒนธรรมเขมร และผู้โจมตีไทยว่ามีบทบาทในการซื้อขายสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งก็หมายถึงวัตถุโบราณของกัมพูชาในกรุงเทพ ได้แสดงเห็นถึงทัศนคติที่ชัดเจนของผู้นำเขมรคนนี้มาก่อนแล้วว่า มองไทยเป็นโจรขโมยวัฒนธรรม ซึ่งในรายละเอียดที่เป็นภาษาเขมรเราไม่สามารถทราบได้ แต่เพียงพอที่จะสื่อได้ว่า แนวคิดที่ชาวเขมรมองไทยว่าเป็นผู้ที่ขโมยวัฒนธรรมของกัมพูชาเกิดขึ้นมาจากนายฮุนเซน อย่างน้อยก็เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน การบุกเผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญในอีกสองปีต่อมา ก็สะท้อนเห็นทัศนคติของชาวเขมรที่มีต่อคนไทยเป็นอย่างดี ทั้งที่เกิดจากการปลุกปั่นด้วยการปล่อยข่าวเท็จจากพรรคฝ่ายค้านของนายสมรังสี จนทำให้มีการบุกทำลาย ห้างร้าน บริษัท และโรงแรมของคนไทยในกัมพูชา คนจำนวนนับพันตามล่าคนไทยเพื่อทำร้ายร่างกาย ปล้น และรูดทรัพย์ จนต้องมีการอพยพคนไทยออกจากกัมพูชาอย่างเร่งด่วน เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน มุมมองต่อคนไทยก็จะมีแนวทางเดียวกัน คือคนไทยเป็นศัตรู ไม่ว่าจะเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองในการสร้างกระแสชาตินิยม หรือเป็นความรู้สึก ความเชื่อภายในจิตใจจริงๆ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ ทัศนคติในทางลบที่มีต่อคนไทยได้แผ่ขยายไปเป็นวงกว้าง ที่อาจจะเรียกได้ว่าครอบคลุมไปทั่วประเทศก็ว่าได้ ในขณะที่คนไทยเพิ่งตื่นรู้เมื่อไม่กี่ปีมานี้ และเป็นกระแสในระดับประเทศเมื่อต้นปีที่ผ่านมา การที่นายฮุนเซนก้าวมาพูดถึงไทยในทางลบแบบนี้ ก็แสดงว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังก็คงจะเลวร้ายลงไปกว่านี้อีกมาก การที่เราเข้าใจมาโดยตลอดว่านายฮุนเซนคือเบื้องหลังของความคิดที่ว่าไทยคือประเทศที่ขโมยวัฒนธรรมของเขมรไป จึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นเพียงแค่การคาดเดาแต่อย่างใด แต่ที่น่าตกใจก็คือ การตอบสนองของกัมพูชา กลับกลายเป็นการพยายามขโมยศิลปะวัฒนธรรม และทรัพย์สินทางปัญญาของไทยทุกอย่าง เป็นการตอบโต้ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่นายฮุนเซนต่อต้านมาโดยตลอด และไม่มีประเทศใดในโลกทำกัน แถมยังเป็นวิธีการที่ผิดทั้งจริยธรรมและกฎหมายอีกด้วย อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก ในด้านหลักนิติธรรม ที่สะท้อนความล้มเหลวของการบังคับใช้กฎหมาย และระบบยุติธรรมของประเทศกัมพูชา จึงไม่ได้มาเพราะความเข้าใจผิด